ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ ภาษาอังกฤษสำหรับแม่บ้าน ซึ่งมักจะใช้เวลาอยู่ในห้องครัวหรือ kitchen ใกล้จะจบแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปจากห้องครัวนั้นนะครับ เราควรจะรู้จักการใช้คำเกี่ยวกับรสอาหารต่างๆ สักหน่อยครับ คือหวานเปรี้ยวขมเค็ม หวานคือ sweet ครับ S W E E T sweet เปรี้ยวคือ sour S O U R sour ขมเรียกว่า bitter B I T T E R bitter และเค็มคือ salty S A L T Y salty อีกครั้งหนึ่งครับ หวาน sweet เปรี้ยว sour ขม bitter เค็ม salty สมมุติว่าคุณเป็นแม่บ้านฝรั่ง แล้วเจ้านายบ่นว่า อืม อาหารหวานเกินไป หรือเปรี้ยวเกินไป เขาจะบอกว่า it's too sweet หรือ it's very sweet มันหวานเกินไป It's too sour หรือ it's very sour มันเปรี้ยวไป It's too bitter หรือ it's very bitter มันขมไป และ it's too salty หรือ it's very salty มันเค็มเกินไป คุณแม่บ้านฟังให้แน่ใจแล้วปรับปรุงรสอาหารตามที่เจ้านายชอบนะครับ ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนีเพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ